สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เว็บ javathailand.com นะครับ สำหรับเนื้อหาในวิดีโอวันนี้ ก็จะพูดเรื่องการใช้คำสั่งเขา ครับหลังจากที่ผม หายหน้าไปนานมากนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำวิดีโออีกครั้งหนึ่ง เรามาดู การใช้เขา นะครับเขาคือการนับนะครับนับรายการนะว่ามีกี่รายการ ผมหายไปนานมาก เพราะฉะนั้นขอเปิด MySQL อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับ หาก่อน ไหนวะ อ๋อ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เขาคือการนับนะครับเขาคือการนับ เพราะฉะนั้นง่ายๆ ผมอยากรู้ว่าตารางนี้มีข้อมูลอยู่กี่อันนะครับ เริ่มแรก ผมดึงมาดูก่อน มีข้อมูลอยู่ 5 อัน ใช่ครับ ตามนุษย์มองเห็น แต่บางทีเราก็นับไม่ไหว มันเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ นับด้วยคำสั่ง SQL เขาครับ นับเลย จาก tb book นับมันให้หมดโอเค from มีละ ได้ 5 อันนะครับ ได้ 5 อัน อาจจะเขาเป็นบางอย่างก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ star ก็ได้ ID เนี่ย ครับ ได้ 5 เหมือนเดิมนะครับ สามารถตั้งชื่อเล่นให้มันได้ my เขา ครับ เปลี่ยนเป็น my เขาละ เห็นนะครับ อันนี้เขาคือการนับ แต่ถ้าเราอยากเขาแปลกๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปเขา name อีกต่างหาก my name ครับ name มี 5 อัน มันก็มี 5 record เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขามักจะใช้ในการนับ อะไรบางอย่าง เช่นจำนวนหนังสือทั้งหมดที่มีอยู่ เราก็ใช้เขา นะครับ ซึ่งความเร็วก็จะมากขึ้น เพราะเราเขาแค่บาง field เท่านั้นเอง จบครับเรื่องการเขาโอ้ง่ายมากเลย พูดแป๊บเดียวก็จบละ นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ ใช้ง่าย ต่อไปจะเป็นเรื่องฟังก์ชัน average นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันอีกเลย เพื่อไม่เสียเวลา